เต็มปากเลย
เฮ้ย
ว่าแล้ว ไปกินข้าว
นี่จะไปไหนคะ
ดูแจ้ดูกันเยอะ
อ๋อโอเคค่ะ โอเคเดี๋ยวไปดูนะคะ ไปเลยไหม Are you ready?
เจ๊เจ๊
Ready? Are you ready?
เจ๊
Go.
โต
วันนี้เราจะไปที่นี่ Moori Moori Playfarm อันนี้มาเที่ยวไหนเนี่ย กาก้า ไหนพาไปดูสิ
กู
อ๋อที่นี่มีอะไรบ้างเนี่ย
กินไง
เดินดีๆนะคะที่นี่มีที่ไหนมีอะไรบ้างไลก้าดูสิ เฮ้ยดูแผนที่ดินี่นี่นี่ดู ว้าวมีอะไรบ้างเนี่ย เจอเปล่าเป็ด เจอเป็ดเปล่า เป็ดกับกาบอ่ะเห็นเป็ดไหม เป็ดสีอะไร ยืนดูเหมือนพี่เขาว่าเป็ดกับกาบ
อะไร
เป็ดมันดำน้ำค่ะ
ไปจมน้ำอะไร
เห็นไหมเห็นไหมมันดำน้ำน่ะ
ไปแคว
ดูมันดำน้ำกล้าดูเป็ดดำน้ำดิโอ้โห
ตกลงตกลง
มาแล้ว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  Chicken Chicken สีอะไรคะ
ทำไมกินอะไร
Chicken มันกินน้ำไง chicken มัน drink น้ำน่ะ มีกี่ตัวนะที่กบฟอก กบเปล่า โอ้โหดูตัวใหญ่ใหญ่เลย
ก้าวจะกินกันตัวนี้อ่ะ
มีกี่ตัวนะนั่นน่ะเห็นเต่าไหมนั่นน่ะเต่า ตัวเล็กๆน่ะน่ะน่ะเท่าๆน่ะเห็นไหม
เฮ้ย
นู่นน่ะน่ะน่ะเต่าเท่าๆน่ะน่ะน่ะนู่นน่ะตัวดำๆน่ะ
โอ้ย
Rabbit โอ้ rabbit มีกี่ตัวครับ เดินไปเดินยืนดูนั่งดูก็ได้นั่งดูนั่งดูนั่งดูสิดาว นั่งนี้แหละนั่งยองๆ โอ้โห สวัสดีค่ะก็จับได้เหรอ
แต่ไม่ต้องเป็นอย่างบ้างได้ว่าจำหน่อยได้อ่ะ
แต่ก็ไม่ต้องจับใกล้ๆก็ได้ดูนะน้ำมาเขาแล้วข้างหลัง
เฮ้ย ว่า
กับแมวกับกระต่าย
มันกินอะไรอ่ะป๊าป๊ามันกินอะไรอ่ะ
มันกิน
มันกินลำ
มันนอนใจเย็นเฉิบเลยเนี่ย
น่ารักมากเลยอ่ะเธอ
สวัสดี โอ้โห เอาให้มันให้อย่างนี้นะ ปล่อยแล้วก็ปล่อยแล้วก็ปล่อยปล่อยมือแล้วก็ปล่อยมือ
อันนี้ค่ะนี่อีกนี่
โอ้โหชอบเหรอโอ้โหมันกินเลย
โอ้กินสูงมากเลย
เจ็บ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 ขอกินหน่อยขอกินปล่อยมือปล่อยมือโอเค
เอาไปเลย
มันโกรธมันโกรธมันเครียด โอ้เนี่ย ฮะ
อันนี้ ถือยาวเนี่ย เต็มปากเลย
เฮ้ย บายบายไปล้างมือ
มีเหลืองกับเขียวเอาไหน โอเค เดี๋ยวเราไปล้างมือกันไหมคะ โอเค
ไปล้างมือ
ขอบคุณค่ะ
อ่ะ เป็นไงชอบไหม เออชอบใจเอาไปเลยเอาเต็มที่ไปเลย พร้อมยัง
มาเร็วตูม
กลับบ้านแล้วไปบ๊ายบาย
ไม่กลับบ้าน
อ้าวไม่กลับบ้านแล้วจะไปไหนอ่ะ ก็มาเที่ยวกันได้นะที่ไหนนะ Moori Moori Playfarm มีเป็ดมีอะไรบ้างอะ มีไก่ด้วยมีไก่มีหมูมีแพะด้วยนะมาเที่ยวกันได้ นะใกล้ๆบ๊ายบายก่อนครั้งหน้าจะไปเที่ยวที่ไหนนะติดตามด้วยกับไลก้าเดอะเลดพอยต์วันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบายก่อนบ๊ายบายสวัสดีค่ะก่อนสวัสดีค่ะ มั่ว <laughs> ไป